เรื่องหมิ่นประมาทนั้น คือการที่เราใส่ความคนอื่น หรือเอาเรื่องของคนอื่น ไปเล่าต่อ ให้บุคคลภายนอกหรือบุคคลที่สามฟัง ซึ่งการเอาเรื่องเล่าหรือการใส่ความนั้นทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชัง คือการหมิ่นประมาท การหมิ่นประมาทนั้น ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องจริง หรือเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเท็จ หากเราเอาไปเล่าให้บุคคลอื่นภายนอกฟังอีก ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาท เรื่องความจริงนั้น หากความจริงนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายหรือถูกกฎหมาย แต่เรื่องนั้นหากเราไปเล่าต่อทำให้บุคคลอื่นนั้นเขาเสียชื่อเสียง เขาถูกดูหมิ่น เขาถูกเกลียดชัง หรือทำให้เขานั้นเสียหายในทางธุรกิจ หรือในการค้าของเขา อันเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทคนที่ไปเล่าต่อ การที่เราได้รับฟังเรื่องราวของใครบางคนมา แต่เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ทำให้ผู้อื่นนั้นเขาเสียหาย เราไปเล่าต่อถือว่าเรานั้นหมิ่นประมาทผู้อื่น ซึ่งต้องรับโทษตามกฎหมาย ไม่มีข้อยกเว้นนะครับ หากท่านมีปัญหาในคดีหมิ่นประมาท เราจะต่อสู้อย่างไร ให้ศาลยกฟ้อง หรือหากเรากระทำความผิด เราต้องไกล่เกลี่ยแบบไหน เราต้องพูดอย่างไร โทรมาปรึกษาทนายได้นะครับ หากท่านมีปัญหาเชิญกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.